สวัสดีนะครับผม วันนี้อยู่กับรถไถตีนตะขาบนะครับ จากศิษย์พ่อเสือ การช่าง วิ่งนาก็ถือว่าโลมนะครับท่านผู้ชม ถือว่าโลมแล้วแหละนี่นะ แต่ว่าจะทำยังไงให้มันเรียบนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับฝีมือของคนนะครับ แล้วก็รถด้วยนะครับผม นี่แต่ว่าคันนี้คือเป็น ระบบคาดนะครับท่านผู้ชม เรียบหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูตอนเสร็จนะครับ เรียบก็ ถือว่าเรียบนะครับ แต่ว่า เป็นแบบฝาปิดอันนี้เท่าที่ผม ศึกษาดูนะครับ ไม่ได้ศึกษา <laughs> ถามผู้เชี่ยวชาญนะครับ เขาบอกว่าถ้าปิดฝาแล้วมันจะมับ คนย่ำต่อนี่จะ เหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมดูแล้ว ถ้าดินหล่มๆแบบนี้นี่ไม่น่าจะมับนะครับ นะครับ ถือว่าหล่มนะครับบิ่งนี้นะ ครับเรียบกิ๊บ <laughs> โอ้ร้อน <laughs> ขอระบายตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ อุณหภูมิน่าจะมี40ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่หลุดแน่นอนนะครับ อิจฉาคนปั่นเนี่ยอยู่ในห้องแอร์นะครับสบายเลย <laughs> โอ้ต้องคนขับเนี่ยก็ต้องชำนาญนะครับเนี่ย ผมขับ L50 ปั่นไม่ได้เรียบอย่างนี้นะครับ เป๋ซ้ายเป๋ขวาสูงต่ำนะครับ ถ้ามาขับรถตีตะขาบนี่ไม่อยากจะพูดถึงนะผมว่าต้องยิ่งกว่านั่งขับนะครับเนี่ย แต่นี่เขาเรียบจริงๆนะครับ ไปเลย ฟางก็ไม่ได้ปั่นไม่ได้จุดนะครับ เป็นนาดำไม่ ฟางจะไม่เยอะเหมือน นาหวานนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าถึงจะไม่ได้จุดยังไงรถตีนตะขาบแบบนี้ก็ บอกว่าสบายๆนะครับนี่สำหรับอันนี้นะ เสียงเครื่องไม่มีโหลดเลยนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับอีก น่าจะ 2-3 รอบนะครับ ค่ารับจ้างก็300 บาทนะครับท่านผู้ชม ถือว่าถูกมากนะครับสำหรับรถไถตีนตะขาบนะครับ เห็นบอกว่าบางพื้นที่เนี่ยมี600 700 1,000 1,200ก็มีนะครับโอ้โห น่าไปรับจ้างมากนะครับอยู่แถวเชียงรายแถวอีสานอะไรเนี่ย แต่ว่านาแถวนั้นก็ ไม่ใช่ว่าจะกินกันง่ายๆนะครับท่านผู้ชม รถเกี่ยวไปจากต่างถิ่นนี่ บางเจ้าไปก็ ร่ำรวย มีเงินมีทองกลับบ้านนะครับ บางเจ้าไปก็ติดหนี้ติดสินก็มีนะครับ บางทีไปตกหล่มจมมากๆเครื่องยนต์เสียหาย ถึงขนาดต้องยกเครื่องใหม่เนี่ย มันไม่ได้ว่าจะยกแค่วันเดียวก็เสร็จนะครับมันต้องใช้เวลาหลายวันนะ กว่าจะวิ่งไปซื้อเครื่องกว่าจะหาเครื่อง กว่าจะมาใส่มาโน่นมานี่นะครับก็พอดีหมดงานพอดีนะครับ นี่แหละก็เคยมีอยู่นะครับบางคนเล่าให้ผมฟังก็ บางเจ้าก็ถึงขนาดเข็ดถึงไม่กล้าไปกันอีกเลยนะครับ มันใช่เรื่องมั้ยเนี่ย <laughs> ให้มาดูรถตีดินดิพี่สันพูดถึงเรื่องอะไรขนาดนั้น <laughs> แต่ว่าส่วนมากก็จะรวยนะครับสำหรับ ธุรกิจ รถเกี่ยวรถตีนะครับ ส่วนมากจะมีเงินมีทองกันเยอะนะครับโดยเฉพาะ คนที่ต่อรถนะครับรวยมาก แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะต่อกันง่ายๆนะครับอันนี้ก็ต้องมีความ สามารถพิเศษเฉพาะตัวนะครับ ไม่ได้ว่าทำกันได้ทุกคนนะครับ นี่ ปั่นก็สบายๆเลยนะครับ จะเสร็จแล้วเร็วๆหน่อยลูกพี่ ยืนตากแดดตรงนี้มา6 นาทีแล้วนะครับ คนทำงานตากแดด กับคนยืนตากแดดเฉยๆเนี่ยมันผิดกันนะครับท่านผู้ชม คนทำงานตากแดดนี่อาจจะไม่ร้อนเท่าคนยืนเฉยๆนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะผมเคย เป็นทหารมาก่อนแล้วก็โดนทำโทษนะครับ ทำโทษในการห้ามทำอะไรไปยืนตากแดดเฉยๆเนี่ยโห เป็นลมเลยนะครับเขาบอก แต่ว่าทำงานตากแดดไม่เป็นลมนะครับกลับทำได้เฉยนะ โอ้โหเรียบมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เรียบกริบเลยมองดู เมื่อกี้นี่มองดูเหมือนกับว่าจะ ไม่เรียบอ่ะ เพราะว่ามันเป็นนาหล่มมันมีทั้งรอยรถเกี่ยวรอย ฟางรอยอะไรอ่ะมันมองดูเหมือนจะยากนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องง่ายเลยสำหรับรถตีดิน รถไถที่จะขาดเป็นแบบคาดนะครับเดี๋ยวรอดู แบบลูกทุบบ้างแบบขุบก็ดีนะ คือจะ ดันดินได้นะครับถอยหลังดันดินได้ แต่ว่าอันนี้ แบบคาดจะถอยหลังดันดินไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ก็ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันไปนะครับ จะเอาดีทุกอย่างไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ไอ เหลืออีกรอยเดียว อ้าว ยังเหลืออยู่ <laughs> นึกว่าจะไปเลย <laughs> ต่อเดียวก็ไม่ให้เหลือนะครับ ไป นี่ตอนทำคนทำงานอาชีพรับจ้างต้องอย่างนี้นะครับ ต้องเก็บให้หมดนะครับ แล้วเราจะ มีงานต่อนะครับ โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สงสัยจะมาเก็บตรงนี้ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ